สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ช่วยในการก่อไฟเตาถ่านเรานะครับ ให้ติดเร็วนะครับ นี่ครับก็อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเรานำมาใช้นะครับ เราก็จะสูบลมเข้าไปนะครับ นี่ครับ สูบลมไปแบบนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับก็ทำให้ไฟเรานะครับ ดูนะครับความแรงนะครับ นี่ครับ ความแรงลมนะครับ ก็เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ขายหมูปิ้งนะครับ ไก่ปิ้งนะครับ ก็สามารถทำไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำตัวช่วยในการก่อไฟเตาถ่านนะครับ ก็จะมีนะครับ ขวดน้ำหวานเฮลบูบอยนะครับ เราก็ตัดก้นออกนะครับ แล้วก็จะเป็นขวดน้ำดื่มเรานะครับ เป็นขวดเปล่านะครับ ก็ขวดนี้ก็ประมาณไม่ถึงลิตรนะครับ ก็ไม่ได้ดูฉลากครับว่าเท่าไหร่ นี่ครับ เมื่อเราได้มาครับ เราก็ตัดก้นขวดน้ำหวานนะครับ แล้วก็นำขวดเราสวมเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับสวมเข้าไปนะครับ เวลาเราก่อไฟนะครับ เราก็ใช้ลมนะครับ สูบเข้าไปแบบนี้ครับ เพื่อให้ลมนะครับ ที่เราสูบออกตรงปลายนี้ครับ แล้วก็เอาไปทำการก่อไฟที่เตาถ่านเราครับ เพื่อที่จะทำอาหารนะครับ ก็วิธีนี้เป็นการเหมาะนะครับสำหรับแม่บ้านนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าครับที่ปิ้งไก่นะครับ หรือปิ้งหมูย่างหมูนะครับนี่ครับ ก็ทำแบบนี้ครับทำให้เร่งความเร็วนะครับ ของเตาถ่านเราให้ติดไวนะครับ แล้วก็ถ้าไฟไม่แรงเราก็สามารถใช้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ไฟแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อเราสูบไปลมก็จะออกตรงปลายนะครับ แล้วก็ไปเป่าให้ไฟในเตาถ่านเรานะครับ ลุกนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการกันเลยนะครับ เรามาทดลองดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูความแรงของลมนะครับ นี่ครับ ก็อ่ะเวลาเราก่อไฟครับเราก็อ่ะเอาลมเข้าไปข้างล่างนี้นะครับนี่ครับดูความแรงนะครับ ครับก็ใช้ได้ดีนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ